คุณต๋อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณมากครับ
สนุกสนานกันทุกวันนะครับ ไม่ใช่เฉพาะท่านผู้ชมเท่านั้น พวกเราก็มีความสุขในการมาทำรายการนี้เป็นอย่างยิ่ง
ใช่ครับ
ก่อนออกรายการก็กอดกันกลมเกลียวตีกันบ้างอะไรกันบ้างนะฮะ
ก็เอาว่ากอดจนเสื้อเสื้อเป็นรูขาดหมดนะครับผม
นะ
ทำไมทำไมหน้าตาดูสดชื่นจังเลยครับอาต่อยครับ
เศร้าไม่ได้สดชื่น
ทำไมจะไม่สดชื่นเราคุณดูอาหารที่อยู่ข้างหน้านี่เดเดี๋ยวก่อนรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวก่อนขออ่านจดหมายก่อน
อ้าว อ่า
ข้างหน้านี้นายมีเรื่องกับฉันแน่
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ผมเป็นคนหนักเอาเบาสู้ครับ
ครับ
ดี
นี่
ขยันทำมาหากินสู้ทุกอย่างที่ขวางหน้า
ดี
แต่โชคไม่ดีครับผม
อ้าว
อ้าว
ตกงาน
อ้าว
วาย
เอา
ผมไปสมัครงานที่บริษัทยามแห่งหนึ่ง
อืม
ครับ
ผู้จัดการเขาสัมภาษณ์ผม
อืม
เขาบอกว่าเออคุณคุณตรงต่อเวลาไหม
อ่า
ผมบอกผมตรงเป๊ะครับ ไม่เคยคดไม่เคยงอ
ครับ
ผู้จัดการบอกดี คุณอดทนได้มากแค่ไหน เอ่ออดนอนไม่ใช่อดทนครับอดนอนได้มากแค่ไหน
อืม เออเออเออ
ผมบอกว่าสามวันสามคืนไม่มีง่วงไม่มีหาวครับ
เออ โอ้เก่ง
โอ้โห
ผู้จัดการบอกดีเยี่ยม ฟังให้ดีนะ ข้อสำคัญคุณเอ่อเราจะต้องการคนที่หนึ่งขี้สงสัย
กี่
อ๋อ
ตื่นตัว
ครับ
เด็ดขาด
อืม
ไร้ความปราณี
โอ้
พร้อมจู่โจม
โอ้
มีสัญชาตญาณการเป็นเพชฌฆาตสูง
โอ้
อืมยามนะยาม
ผมบอกว่า ผมไม่มีในสิ่งที่สำคัญนี้หรอกครับ
ครับอ้าว
อ้าว
แต่ผมขอให้เมียผมมาสมัครงานแทนได้ไหม
โอ้โห
ตาย
ตอนนี้ผมเฝ้าบ้านเมียมาเป็นยามอยู่ครับ วันหยุดผมอยากพาเมียไปจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักเนี่ยผมจะไปทานอะไรถือว่าไม่ผิด
โอ้โห ถ้าคุณไปเพชรบูรณ์นะครับเป็นเมืองที่เท่มากๆสำหรับผมนะฮะเพราะว่า
สวย
จริงๆ
เวลาคนพูดถึงเพชรบูรณ์ก็พูดถึงมะขามหวาน
อ่า
มะขามหวาน
พูดถึงเขาค้อ
พูดถึงอากาศ
น้ำหนาวน้ำหนาว
แล้วก็น้ำหนาวใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะไปทานอาหารนะไปเพชรบูรณ์ทั้งทีแล้วถ้าไม่ไปร้านนี้
หัวนี่ห้ามพลาด ถือว่าผิด
ถือว่าผิด
ร้านขนมจีนเสวยนะครับขยุ่มเจ๊แร่นะครับอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับวิ่งตามทางหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเข้าอำเภอหล่มสักเลยนะครับพอเจอไฟแดงเนี่ยให้เราตรงไปครับจากนั้นก็จะเจอวงเวียนพอเจอวงเวียนปุ๊บให้เราเลี้ยวซ้ายครับวิ่งผ่านศาลจังหวัดหล่มสักนะครับจนไปเจอไฟแดงครับจากนั้นเราเลี้ยวขวาเข้าซอยวัดจีสิบสามนะครับวิ่งไปอีกประมาณร้อยเมตรครับร้านจะอยู่ทางด้านขวามือเลยครับถ้ามาหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ไม่กินขนมจีนน้ำยาที่ร้านขนมจีนเสวยขยุ่มเจ๊แร่ถือว่าผิดครับ ร้านนี้นะครับเริ่มนะฮะโดยการหาบเร่นะครับขายขนมจีนข้าวแกงเนี่ยตั้งแต่สมัยรุ่นคุณยายเลยจนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับก็มาเปิดเป็นแผงลอยเล็กๆครับในตลาดจากนั้นก็เปิดเป็นร้านใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับถ้านับนะฮะจากรุ่นคุณย่ามาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ขายมากว่าห้าสิบปีแล้วนะฮะ
โอ้โห
ที่นี่นะฮะมีขนมจีนน้ำยานะครับก็คือเป็นหลายๆสีนะครับสีขาวเนี่ยคือสีที่ทำมาจากแป้งข้าวเจ้าแบบดั้งเดิมเลยนะฮะสีเหลืองเนี่ยทำมาจากขมิ้นสีชมพูเนี่ยมาจากต้นฝาง
อืม
สีเขียวเนี่ยทำมาจากใบเตยครับ
อืม
สีส้มเนี่ยก็เอาสีมาจากแครอทครับ
อ๋อ
ครับ
อืม
สีม่วงก็ดึงสีมาจากดอกอัญชันและสีน้ำตาลจากข้าวกล้องครับ
นี่
อ๋อ
ส่วนน้ำยาเด็ดๆของเขาเลยนะฮะมีอยู่ด้วยกันห้าชนิดนะครับ
ครับ
มีน้ำพริกครับ
ครับ
มีน้ำยาป่าครับ
ครับ
น้ำยาสมุนไพร
ครับ
น้ำยาปักใต้
โอ้โห
และน้ำยากะทิครับ
อือหือ
วิธีทำเส้นขนมจีนเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเขาจะนำแป้งข้าวเจ้าที่หมักไว้นะครับผสมกับน้ำสมุนไพรที่เขาคั้นไว้นะครับจากนั้นเนี่ยคนทั้งหมดให้เข้ากันครับแล้วก็นำไปใส่เฝือนนะครับแล้วก็กดลงไปในน้ำร้อนที่อุณหภูมิพอเหมาะนะฮะแค่นี้ฮะมันก็จะออกเป็นเส้นขนมจีนสูตรพิเศษแล้วฮะโอ้โหเขาจะเสิร์ฟพร้อมกับผักสดนะฮะผักต้มกว่าสิบชนิดเลยนะเช่นดอกแคมะละผักดองถั่วงอกกะหล่ำปีและที่ขาดไม่ได้ครับไข่ต้มยางมะตูมครับ
อืม ครับโอ้
ทีนี้เคล็ดลับในเรื่องของการทำน้ำยากะทิของเขาครับ
ย ครับผม
เขาจะใช้ปลานิลสดๆเลยนะครับ
ฮะ
แล้วก็จะใช้หัวกะทิล้วนๆเลยนะครับ
ครับ
เน้นที่เครื่องสมุนไพรให้ได้ความหอมครับ
ครับ
ร้านนี้นะครับน้ำพริกน้ำยาเนี่ยถือว่ากินฟรีเลยนะครับแล้วก็ขนมจีนเขาก็จะขายนะฮะมีไข่ต้มไข่ต้มมีผักนะครับร้านขนมจีนเสวยขยุ่มเจ๊แร่นะครับอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดแปดโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นวันนี้เสิร์ฟเต็มๆบนสตูเลยเลยครับในโต๊ะ
ครับ
นี่เลยนะฮะตั้งแต่ต้นรายการนะผมบอกแล้วผมรออยู่อย่างเดียวและที่น่าภูมิใจที่สุดเลยนะฮะ
เลยเลย
ครับ
นอกจากขนมจีนอยู่ตรงนี้แล้วคุณอ้อยังไปหลอกล่อแล้วก็ล่อลวงนะฮะ
ครับ <laughs> เชิญผมเชิญผม
อ๋อเชิญนะฮะ
เชิญ
เชิญ
เจ้าของมาในรายการด้วยขอบคุณมากครับ
หมดเลยครับ
น่ารักมากๆเลยครับ
ใช่
อุตส่าห์มาในรายการมาร่วมกันเลยนะอยู่เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์นะ
ใช่ครับ
มาตรงนี้แล้วไม่ใช่เอาแต่ของตรงนี้มาให้ทานอย่างเดียวนะครับยังเอาโน่นเอานี่มาฝากเต็มไป
ครับ
ใช่ครับ
หมดเลยผมพวกผมนะครับขอบพระคุณ
อืม ครับ
ขอบคุณ
มากๆครับ
ขอบคุณครับ
มากครับ วันที่เราไปถ่ายทำแล้ววันที่เราไปกินก็ วันนั้นก็เยอะแล้วนะครับ
วันนั้นก็ได้มาเยอะแล้ว
นี่นี่
อันนี้เนี่ยเมื่อกี้นี่
อันนั้นเข้ากล้องใช่ไหมขอนิดนึงเถอะ
หนู หนูหนูหนูบอกคุณผู้ชมนิดนึงที่ในจานหนูในมือหนูนี่
ครับ ครับ
มันก็จะมีแบบว่าเอ่อมีน้ำพริก
ครับ
นะครับมีน้ำยาอันนี้น้ำพริกแล้วก็น้ำยา
นี่อันนี้น้ำพริก อันนี้กะทิ
อืมไม่กินนะ
แล้วก็มีน้ำสมุนไพร
อืม
ราดด้วยพริกป่น
ครับโอ้โห
โอ้โห
อืม
นี่ของผมของผมของผมก็จะเป็นอันนี้รู้สึกจะเป็นน้ำยาป่าใช่ไหม
อันนี้น้ำยา
อันนี้แกงปักใต้
อันนี้อะไร
แกง
ครับ
อ่าปักใต้ปักใต้ปักใต้โอ้โหท่านผู้ชม
ปักใต้ อันนี้กะทิอันนี้ปักใต้
ผมไม่น่าเชื่อเลยว่าคนเพชรบูรณ์นะแต่ว่าทำแกงปักใต้เรียกว่าอร่อยได้ขนาดนี้
ฮะ
ผมขออนุญาตนิดนึงเพราะว่าผมแยกสีไม่ออกช่วงนี้ผมมีความรักอันนี้คงเป็นสีชมพูใช่ไหมครับ
โอ้ย
โอ้โห
อ่ะ ลองลองน้ำยาป่าดูนะครับ
<laughs> เด็ดเด็ด
อืม
โอ้โห
ดวงดวงเขาเลยกะทิ
นี
อือ
่
ร่อย
อะไรนะไข่ต้มยางมะตูมไข่ต้มอือหือ
เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นไง ผมขออนุญาตหน่อยนะครับ
อืม
อืม
ดูนี่ปลาปื๊ด
ผมชิม ผมชิมน้ำยาป่าแล้วกันเป็นตัวแทน
ท่านผู้ชมอร่อยเป็นอร่อยไม่ได้พูดเล่น
อืม
ใช่
อร่อยเป็นอร่อย
ครับผมเป็นตัวแทนน้ำยาป่าอร่อยมากถ้าใครไม่ชอบกะทินะ
อือหือ
อืมมันถึงเครื่องไปหมด
อืม
นี่ก็ทำแกงไตปลา
อื ม
แกงไตปลาเลยอ่ะ
ร้านเขาคนเยอะมากนะคุณผู้ชมบอกก่อนเลยช่วงเวลาประมาณสักสิบเอ็ดโมงเรื่อยไปจนถึงประมาณบ่ายโมงเนี่ยคือถ้าไปเนี่ยรอหน่อยฮะ
ครับ
เพราะว่าหลายๆท่านก็ทานอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแบบใจเย็นๆนะฮะใจเย็นๆเลยนี่อันนี้ครับนี่
อ่ะ เนี่ย
กะทิ
ครับ เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งเป็นต้นไปจนถึงห้าโมงเย็นนะครับ
อืม
แวะไปได้ที่เรากินที่เรากินกันแบบอิ่มหมีพีมันเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้กินใช่ไหมฮะเย็นนี้ฮะ
เต็มเต็ม
เฮ้ยเฮ้ยลืม
นะเออเออเราจะไม่ได้กินอะไรฮะ
ลืมเลยลืมลืม เย็นนี้
ครับ
ขอเชิญแฟนๆชาวครัวคุณต๋อยทุกท่าน
ครับ ครับ
ครับเราจะทำการเปิดตัวหนังสืออย่างเป็นทางการ
ครับ
ที่โรบินสัน
ครับ
พระรามเก้า
พระรามเก้า
พระรามเก้าถามว่าอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงเซ็นทรัลพระรามเก้านั่นแหละ
พระรามเก้า ครับ
นะฮะอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
ครับ
เราจะมีหนังสือครัวคุณต๋อยหนึ่งร้อยเล่มแรก
ครับ
ครับ
มีลายเซ็นพวกเราครบทุกคนและมีเบอร์จริงๆมอบให้กับแฟนๆของเรา
ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะครับไปด้วยนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าพอท่านเกิดว่าอยู่ไกลไม่รู้จะทำไงโอ้โห
ครับ ไม่ได้มา
ไม่ได้มา
ไม่เป็นไร
ไปตามแผงหนังสือทั่วประเทศได้เลยระวางแล้วเล่มหนึ่ง
ครับ
ห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
ครับ
ใช่ครับ
ห้าสิบบาทเท่านั้นเองมีคนชอบถามผมอยู่เรื่อยว่าถ้าเกิดมีเงินห้าสิบบาทจะเอาไปทำอะไรกับชีวิตดีเอาไปซื้อครัวคุณต๋อยดี
ครับ อ่า
ผมจะดีในนี้มีสูตรอาหารอยู่มีความรักมีทุกอย่างอยู่ในนี้เต็มๆเลยแต่อย่าลืมนะฮะเย็นนี้เจอกันที่
ครับ ครับ โรบินสันพระรามเก้าหรือเซ็นทรัลพระรามเก้านั่นแหละครับ
ทุกท่านที่เป็น
หกโมงเย็นหก
หกโมง
แฟนๆเรา
โมงเย็น
เย็นหกโมงเย็น
ครับ
ทุกท่านเป็นแฟนๆเราพอเจอปุ๊บให้เราเซ็นลายเซ็นได้เลยเราไม่เขินเลยนะครับมามาให้เซ็นนะครับ
เออเดี๋ยว ไม่ไม่ไม่ เราแจกลายเซ็นทั้งหมดแล้วก็ของฝากพวกเราก็อย่าลืมด้วยนะของกงของกินอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
นะ
บ้าพูดน่าเกลียดมากเลย
ไม่ก็เราเป็นรายการอาหาร
เฮ้ยคุณพูด
คนไปมาหาสู่ก็ต้องมีหอบองอาหารชอบกินอะไรฮะชอบกินอะไร
อะไรก็ได้ที่มาจากใจ
โอ้โห เฮ้ยคุณคุณอย่าพูดงี้เด็ด
ผมชอบทานปลาทานปลาอะไรเงี้ย
วันนี้นะวันนี้นะ
เออ
เออวันนี้เดี๋ยวเย็นนี้
วันนี้นะวันนี้นะ
วันนี้วัน
ครับ
คุณพูดงี้ได้ไงเดี๋ยว
นี้วันนี้วันนี้
เออพี่ต่อยพี่พี่
เขาก็ว่าเราเห็นแก่กิน
เราไปพี่
พี่ต่อยทานอะไรครับ
บ้าไงทุเรียนทุเรียนทุเรียน
อาชอบอะไร
เข้าห้างเลยเหรอทุเรียน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในห้าง
โอ้ทุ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 เรียน ขอบคุณมากครับพักสักครู่นะครับพวกสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับนี่เอาอีกเลยอันนี้อร่อย ขนมขี้หนูหรือขนมทรายครับ
ครับ ครับ
นี่มันหอมจากการอบควันเทียนนะฮะท่านผู้ชมหอมจริงๆคุณณวัฒน์
ใช่ครับ ครับ
อร่อยมาก
กลมกลม
ครับ
มัน
กลมกลมจริงๆท่านผู้ชม
มันเป็นขนมที่ไม่ได้ใส่อะไรเยอะแต่เทคนิคเยอะมาก
เท่มากท่านผู้ชม
ครัวคุณต๋อย
สวัสดี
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 ครับ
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 ครับฮัลโหล YouTube
ฮัลโหล YouTube
ครับผม
เยอะ
ขอสายใครฮัลโหล
ไม่ใช่ฮัลโหล YouTube ดีดู
ใช่
ติดตามเราได้
YouTube อยู่
ติดตามเราทาง
รายการครัวคุณต๋อยครับ
ใช่ครับ
ครับผม
นะครับ
ติดตามทางไหนดี
บอล BornTvOfficial นะครับฝากคุณผู้ชมนะครับ Subscribe ด้วยนะครับผม
ครับผม
ครับ
สับอะไรนะเดี๋ยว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 
ในรายการนี้จะมีผมคนเดียวครับที่เป็นเรื่องเป็นราว
ฮะ
ฝากติดตาม subscribe
รับสักไคร
Subscribe
Subscribe
subscribe คือก็กดติด
BornTvOfficial ครับอย่าลืม
ก็กดติดตามคนไทย
ไม่ไม่
พลาด
ก็พูดภาษาไทยสิ
เอออย่าลืมพลาดนะครับอย่า
นี่เขาส่งแฟกซ์มา
ไม่ใช่แฟกนะอย่าพลาดนะครับครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ